สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง First Fantasy นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อ อี พี สอง ในแมป Chocolate Tower นะคะ ตอนนั้นเราสัญญากันไว้ว่าเล่นด่านอะไรนะ เล่นด่านนี้นั่นเองนะคะ Chocolate Almond Tower เข้ากันเลยครับผมโอ้คือแบบหืมเลยแหละ อยากกินน่าทุกคน คือเปิดแมปมาก็เป็นแบบสีน้ำตาลเนาะ น้ำตาล น้ำตาลเข้ม น้ำตาลเข้มกับน้ำตาลอ่อน อืม แล้วคือแบบว่าเราเป็นคนนะคะที่ชอบช็อกโกแลตมากๆ ที่มันจะเป็นมีไอติมหนึ่งอะที่มันมีช็อกโกแลตกับมัชเมลโล่นะคะทุกคน ก็ไปกันเลยอ่ะอ่ะนะใหม่ใหม่จึ๊บจึ๊บ ก็ตามที่พูดนะคะ แมปนี้เป็นแมปชิลๆค่อยๆกระโดดนะคะใน อี พี หนึ่งนะคะ เราได้ทำการพูดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าแมปนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ ก็จะทิ้งไว้เหมือนเดิมนะว่าแมปนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ ก็พูดไปเลยแล้วกันว่าชื่อ Chocolate Tower นะคะ เผื่อทุกคนยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่งก็ไปดูกันด้วยนะคะผมจิ๊บตรงนี้ก็ชิวกระโดดแบบสบายๆนะคะในแมปนี้ มีหลายด่านมากๆให้ทุกคนเลือกนะ แล้วคือแบบขึ้นไปคือสวยมากๆอะทุกคน คืนนี้เรายังไม่เล่นเยอะนะคะ ก็ไปกันต่อเลยนะคะทุกคน คือแบบเล่นได้แค่นิดเดียวนะคะ เล่นยังไม่เยอะนะคะทุกคน ก็เลยแบบว่ายังไม่รู้นะคะว่าวิวข้างบนข้างบนอันอื่นๆเนี่ยมันจะสวยหรือเปล่านะ แต่คือแบบเราชอบอันนี้ไงทุกคนก็เลยมาลองเล่นกันก่อนนะคะผม อืมเกือบมากค่ะ คือแบบเมื่อกี้คือเราไม่ค่อยถนัดหรอกเนอะแบบเมื่อกี้อะจึ๊บ ก็กันต่อนะคะทุกคน ชึบชึบ ก็คือแบบว่าเล่นแบบสบายๆนะคะ แมปนี้ แมปนี้คือแบบสบายมากๆเลยทุกคน คือแบบโห แต่ฉันจะสปอยให้ทุกคนได้รู้นะคะว่า เอ็ม แอนด์ เอ็ม อาจจะไม่สบายสำหรับใครบางคนนะคะ ที่เพิ่งเล่นแบบว่า Roblox ครั้งแรกนะคะ หรือแบบเป็นมือใหม่นะคะ เพิ่งหัดเล่นอะไรแบบนี้ก็อาจจะแบบว่ายังไม่ต้องไป เอ็น แอนด์ เอ็ม เนาะ อ้าวถึงแล้วเหรอ ถึงแล้ว ฮะ ฮะ มีแค่นี้ โอ้ my god คือแบบว่าบางบางหน้าคือมันไม่ค่อยสวยนะคะทุกคนแต่ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องบ๊ายบายนะคะทุกคนก็มานัดกันเหมือนเดิมนะว่าต่อมาเล่นอะไรดีนะอ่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 ะ โอเค ต่อมาเดี๋ยวเรามาเล่นเป็น Cookie and Cream Chocolate Tower ดีกว่านะคะบ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ